สำนักงานปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยโครงการสนับสนุนการจัดตั้งห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียน โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัย หรือโครงการวมว.จัดแถลงข่าวโครงการวมว.ระยะที่2 ในหัวข้อ อัจฉริยะเด็กวิทย์ คิดไกลไปกับวมว.ระยะที่2 ในวันที่ 28 สิงหาคม 2555 ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนากรุงเทพ โดยมีนางสาวคนึงนุช พิมพ์อุบล ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ สำนักงานปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์ เป็นผู้แถลงข่าว โดยกล่าวว่าคณะรัฐมนตรีมีมติให้กระทรวงวิทยาศาสตร์ดำเนินโครงการสนับสนุนการจัดตั้งห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียน โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัย หรือโครงการวมว.ระยะที่2 เป็นระยะเวลา 10 ปี เพื่อสนับสนุนการบ่มเพาะและพัฒนาศักยภาพผู้มีความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงการนี้จะร่วมมือกับมหาวิทยาลัย โดยใช้ศักยภาพบุคลากร และโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องของมหาวิทยาลัย ในการจัดทำห้องเรียนวิทยาศาสตร์ขึ้นในโรงเรียน ที่อยู่ในกำกับดูแลหรือเครือข่าย และพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้เป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความเข้มข้นของรายวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ เทียบเคียงได้กับหลักสูตรของโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์และเสริมด้วยความโดดเด่นทางวิชาการและความเชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยแต่ละแห่งที่เข้าร่วมโครงการ สำหรับปีการศึกษา 2556 นี้ โครงการมีความประสงค์เปิดรับสมัครคัดเลือกนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นม.3 หรือเทียบเท่าในปีการศึกษา 2555 ที่มีผลการเรียนทุกรายวิชา รวมทั้งวิทยาศาสตร์พื้นฐาน และคณิตศาสตร์พื้นฐาน ในระดับชั้นม.1 และม.2 ไม่ต่ำกว่า 3.0 และมีความสนใจด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ เข้าศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ของห้องเรียนวิทยาศาสตร์โครงการวมว.ประจำปีการศึกษา 2556 จำนวน 330 คน ในโรงเรียน 11 แห่ง แห่งละ 30 คน โดยเปิดรับสมัครระหว่างวันที่ 1-30 กันยายน 2555 โดยมีโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการดังนี้ ภาคเหนือ 1. โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 2. โรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวร โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยนเรศวร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3. โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี 4. โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝ่ายมัธยมศึกษา โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยขอนแก่น 5. โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ฝ่ายมัธยม โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ภาคกลางและภาคตะวันออก 6. โรงเรียนดรุณสิกขาลัย โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี 7. โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน ศูนย์วิจัยและการพัฒนาการศึกษา โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน 8. โรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญ มหาวิทยาลัยบูรพา โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยบูรพา ภาคใต้ 9. โรงเรียนมอ.วิทยานุสรณ์ โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ 10. โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี 11. โรงเรียนป่าพยอมพิทยาคม โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัยทักษิณ การสอบคัดเลือกประกอบด้วยการสอบ2รอบคือ รอบแรก สอบข้อเขียนวิชาคณิตวิทย์ ใช้ข้อสอบเดียวกับโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์และโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัย และสอบรอบ2สอบข้อเขียนและภาคปฏิบัติวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ โดยเน้นการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาโจทย์ และภาษาอังกฤษ โดยเน้นการอ่าน เขียน และความเข้าใจภาษา โดยมหาวิทยาลัยแต่ละแห่งเป็นผู้ดำเนินการ นักเรียนโครงการวมว.จะได้รับการสนับสนุนในเรื่องต่างๆ ดังนี้ ได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าถึงทรัพยากรด้านการเรียนรู้ต่างๆ ของมหาวิทยาลัย เช่น ห้องทดลอง ปฏิบัติการ ห้องสมุด ศูนย์กีฬา เป็นต้น ได้รับการถ่ายทอดความรู้จากคณาจารย์ นักวิจัยดีเด่น และผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ได้ทำโครงการวิจัยโดยมีอาจารย์และนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเป็นพี่เลี้ยง โดยสัมผัสกับหน่วยงานวิจัย โรงงานอุตสาหกรรม และวัฒนธรรมท้องถิ่นต่างๆ รวมทั้งการโอนหน่วยกิตในโครงการเรียนล่วงหน้าเพื่อการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา นักเรียนจะได้รับโอกาสเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี โดยวิธีการรับตรง และรับทุนการศึกษาในมหาวิทยาลัยของโครงการวมว.ภายใต้เงื่อนไขที่มหาวิทยาลัยนั้นๆกำหนด กระทรวงวิทยาศาสตร์ยังได้สนับสนุนนักเรียนโครงการวมว.ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ระดับปริญญาโท เอก โดยผ่านโครงการสนับสนุนนักเรียนทุนรัฐบาล ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หากสนใจสามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ หรือสอบถามได้ที่ 02 333 3863 ถึง 65